เอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีกว่า การที่คุณเอาเงินนะไปฝากธนาคารในประเทศไทยครับ PK Finance จะมารีวิว 2 ตัวนี้ครับ คือ SGOV แล้วก็ BIL ครับทำไมการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีกว่าการที่คุณเอาเงินไปฝากในไทยครับ PK Finance ช่องเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนและ PK นั้นเป็นนักบัญชีจากสหราชอาณาจักรครับ ต้องเข้าใจก่อนครับว่าการที่คุณเอาเงินไปฝากธนาคารนะก็เหมือนแบบเฮ้ยปกป้องเงินต้นได้ดอกเบี้ยคือไม่มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ถ้าคุณฝากออนไลน์ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1.5% ครับ คุณได้ 1.5% เนี่ยมันน้อยมากครับ แล้วยังแพ้เงินเฟ้อในระยะยาว ซึ่งมันอยู่ที่ 3% ครับ ฝากเงินเนี่ยคุณได้ดอกเบี้ยอันน้อยนิดแพ้เงินเฟ้อว่ายิ่งฝากคุณยิ่งจนครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ การที่คุณฝากเงินอ่ะคุณทำให้แบงก์รวยขึ้น เพราะว่าแบงก์อ่ะจ่ายดอกเบี้ยคุณแค่ 1.5% แต่เขาเอาเงินที่เหลือของคุณเนี่ยไม่ได้ไปแช่ไว้นะครับเขาเอาเงินไปปล่อยกู้ต่อครับ ได้ดอกเบี้ยมากกว่าการที่เขาจ่ายเงินให้กับคุณครับ ดังนั้นไม่ฝากเงินไว้กับธนาคารถ้าคุณมีเงินเก็บระดับหนึ่งแล้ว เอาเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนทั้งหมดครับ ไม่ฝากไว้กับธนาคารครับ เอาเงินไปฝากกับธนาคาร ไว้สำหรับกินอยู่ใช้แล้วก็เป็นเงินสำรองฉุกเฉินพอครับ ถ้าคุณมีเงินเก็บระยะอีกส่วนหนึ่งแล้ว ไม่ฝากไว้ธนาคารครับที่เหลือไปลงทุนทั้งหมดครับ อย่างน้อยลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลครับ พูดถึงพันธบัตรรัฐบาลในไทยก่อนครับ อัตราดอกเบี้ยกลางตอนนี้อยู่ที่ 2% ต่อปีครับ ถ้าคุณซื้อกองทุนรวมที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลครับ ได้ประมาณอยู่ที่ 1.7% ครับ มันมากกว่าการที่คุณนั้นไปฝากเงินไว้กับธนาคาร แล้วก็ความเสี่ยงก็ยังต่ำกว่าด้วยครับ ลองเปรียบเทียบง่ายๆครับ ถ้าคุณฝากเงินไว้กับแบงก์พาณิชย์อ่ะ ซึ่งทางกฎหมายแล้วจะปกป้องเงินต้นของเราอยู่ที่ 1 ล้านบาทครับ แต่รัฐบาลในไทยจ่ายดอกเบี้ยสูงกว่า คุณคิดว่าแบงก์ในไทยกับรัฐบาลในไทยเนี่ยใครจะล้มก่อนกันครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความเสี่ยงแน่นอนก็คือแบงก์พาณิชย์ครับ การที่คุณซื้อพันธบัตรรัฐบาลคุณได้ดอกเบี้ยสูงกว่า แล้วก็ความเสี่ยงก็ยังต่ำกว่าการที่คุณนั้นไปฝากเงินไว้กับธนาคารครับ ดังนั้นอย่างน้อยให้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลครับได้ดอกเบี้ยสูงกว่า แล้วก็ความเสี่ยงต่ำกว่าครับ แต่ถว่าดอกเบี้ยที่รัฐบาลไทยจ่ายมันยังต่ำกว่าดอกเบี้ยรัฐบาลสหรัฐจ่ายครับ ซึ่งดอกเบี้ยกลางตอนนี้อยู่ที่ 4.25% ถึง 4.5% ครับ แล้วถ้าคุณเปรียบเทียบเรื่องความเสี่ยงครับ ระหว่างรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลสหรัฐ ความเสี่ยงอันไหนมากกว่ากันครับ แน่นอนครับ ความเสี่ยงในไทยมากกว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่เคยผิดชำระหนี้เลยครับ อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศอำนาจกับรัฐบาลไทยนี่คือตัวเล็กครับเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐ แน่นอนครับการที่คุณซื้อพันธบัตรรัฐบาลในสหรัฐในระยะสั้นแบบ 3 เดือนเป็นต้นเนี่ยจะเรียกได้ว่า risk free ครับคือความเสี่ยงนั้นไม่มีเลยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับยังได้ดอกเบี้ยสูงกว่าการที่คุณนั้นเอาเงินไปฝากธนาคารในไทย และก็ ซื้อพันธบัตรรัฐบาลในไทยครับ ได้ 4%กว่าเปรียบเทียบกับไม่ถึง 2%คุณจะเลือกอะไรครับ ระหว่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีดอกเบี้ยสูงกว่า 4%กว่า แล้วก็ความเสี่ยงเรียกว่าฟรีหรือแบบความเสี่ยงนั้นเป็นศูนย์นะคือความเสี่ยงนั้นน้อยกว่าการที่คุณเอาเงินไปฝากในไทย หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลในไทย ให้เลือกเอาละกันครับ ว่าจะเลือกแบบไหนดีครับ แล้วซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้อย่างไรครับ ลองถามแบงค์ดูแล้วยังครับ แบงค์ที่คุณเอาเงินนั้นไปฝาก หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยครับ ลองถามดูแล้วยังครับ ถ้าคุณไปถามเหมือน PK เคยไปถามนะครับ มีแบงค์หนึ่งบอกว่าคุณต้องใช้เงิน 20 ล้านครับ ถ้าอยากจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโดยตรงครับ PK บอก <laughs> ไม่ไหวครับ เม็ดเงินเยอะมากครับ แล้วก็จะมีแบบช่วงเวลาด้วยครับ ไม่สามารถซื้อขายได้คล่องตัวด้วยครับ โอ้โห ยุ่งยากครับลำบากครับ แล้วต้องใช้เม็ดเงินเยอะมากครับ PK ก็เลยมีทางออกครับ คือกองทุนรวม ETF 2 ตัวนี้ครับ SGOV แล้วก็ BIL ครับ SGOV บางคนก็เรียกว่า SGOV ครับ มาดูกันเลยครับว่าไอ้ ETF 2 ตัวนี้มันมีดีอย่างไรครับ ที่ตัวแรกครับ SGOV ครับ คือ SGOV ครับ คือลงทุนพันธบัตรรัฐบาลครับในระยะสั้นคือ 0 ถึง 3 เดือนนะครับ Treasury Bond ETF ครับ ซึ่งได้ผลตอบแทนหรือบางคนเรียกว่า dividend yield นะครับ คือเอาผลตอบแทนหารด้วยราคาครับ อยู่ที่ 4.1%แต่นี้มันบอกว่าระบุไว้ครับ ซึ่งอันนี้ไม่สามารถใช้ได้ครับ ต้องไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่ง อันนี้เว็บไซต์ Trading View นะครับ เดี๋ยว PK จะไปที่ investing.com ครับ คือผลตอบแทนที่ได้จากการปันผลเนี่ยอยู่ที่ 4.33%เห็นไหมครับว่าได้มากกว่าเงินฝากในไทย คือตอนนี้ได้ 4.33%ครับ แล้วก็เวลาซื้อ ETF อ่ะมันจะมีค่าธรรมเนียมครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยอัตราส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 0.09%ครับ โอเค อันนี้ไม่เยอะครับ นิดหน่อยครับ ถ้าคุณเอาผลตอบแทนเนี่ยลบด้วยอัตราส่วนค่าใช้จ่ายยังไงก็ยังมากกว่า 4%อยู่ดีครับ ก็ดีฝากเงินในไทยครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ discount หรือ premium ต่อ NAV คือเมื่อคุณซื้ออ่ะคุณจะได้ discount หรือ premium ครับ คือถ้า discount คือจะได้ส่วนลดครับ premium คือคุณจะจ่ายเพิ่ม ในกรณีนี้คือ discount ครับ เพราะว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้า 0.006%ครับ แล้ว ETF เนี่ยมันมีดียังไงครับ คืออันนี้ของ iShares ใครที่เทรดหุ้นในสหรัฐอเมริกาก็จะรู้กันครับว่า iShares นี้เป็นของดีครับ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ครับ นี่เห็นครับ ผู้จำหน่ายคือ hedge fund ครับ BlackRock ครับโหบริษัทยักษ์ใหญ่ที่แบบเทรดหุ้นในสหรัฐอเมริกาครับ อันนี้จ่ายปันผลทุกเดือนครับ ถ้าคุณแบบซื้อกองทุนรวมแบบพันธบัตรรัฐบาลในไทยเนี่ยแบบ 6 เดือนได้ทีหนึ่งบ้างเลยครับ แต่ถ้าเนี้ยคุณได้ดอกเบี้ยทุกเดือนครับเป็น passive income ครับ holding 10 อันดับแรกจะเห็นได้ว่า United States Treasury Bills ครับ ทุกอันเลยครับ เพราะว่าเขาซื้อพันธบัตรรัฐบาลในสหรัฐอเมริกาครับ นี่ครับสีม่วงอเมริกาเหนือครับ นี่จ่ายปันผลทุกเดือนครับ รอบการจ่ายเงินครับ นี่รายเดือนเห็นไหมครับ คือ PK ลืมบอกไปครับ เวลาซื้อ ETF เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องแบบใช้เงิน 20 ล้านในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลในไทยนะครับ คือเงินหลักร้อยหลักพันก็สามารถซื้อได้แหละครับ แล้วก็ต้องมาดูราคาก่อนว่าราคาเนี่ยเป็นอย่างไรครับ ราคาเนี่ยมาดู 1 ปีย้อนหลังครับ 1 ปีย้อนหลังติดลบอยู่ที่ 4.03% อันนี้ก็คือ หักลบแล้วยังไงก็ยังมากกว่า 4% อยู่ดีครับ นี่ราคาเนี่ยมันจะขึ้นลงอย่างนี้เหมือนเป็นเลื่อยนะครับ แบบซิกแซกอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจคุณซื้อราคาตอนไหนก็ได้ครับ ยังไงคุณก็ยังได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 4%กว่าครับ ที่มันซิกแซกขึ้นอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า ETF เนี่ย SGOV เนี่ยจ่ายปันผลทุกเดือนครับ ถ้าคุณซื้อในช่วงที่ราคาเนี่ยมันกำลังขึ้นอยู่นะครับแสดงว่าคุณเนี่ยจะได้รับเงินปันผลนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อหลังเนี่ยคุณไม่ได้รับเงินปันผลครับ คือเขาจ่ายปันผลให้คุณแล้วนะครับ ไอ้ที่ราคามันลงเนี่ยตอนที่แบบเป็นจุดสูงสุดแล้วราคามาลงอ่ะเขาเรียกว่า ex dividend date ครับ ETF เนี่ยประกาศที่จะจ่ายปันผล เมื่อประกาศจ่ายเมื่อไหร่ ราคา ETF อ่ะจะตกลงมาเท่ากับจำนวนเงินที่จ่ายปันผลครับ ซึ่งทำให้คุณซื้อ ETF ตอนนี้ช่วงไหนก็ได้ครับคุณยังไงก็ยังได้ปันผลที่ประมาณ 4%กว่าครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณขายในช่วงนี้ตอนที่มันกำลังจะขึ้นอ่ะคือคุณขายไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณก็จะได้ปันผลครับนี่ครับวันที่จ่ายปันผลครับเนี่ยจ่ายต้นเดือนยกเว้นเดือนธันวาสิ้นปี แบบวันที่6ครับวันที่6ของต้นเดือนครับได้ผลตอบแทน 4.33% ความเสี่ยงน้อยกว่าการฝากเงินในไทยครับเพราะว่าอันนี้รัฐบาลสหรัฐเป็นคนจ่ายครับแล้วก็ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่มีอายุแค่0ถึง3เดือนก็คือ risk free ครับเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลมันมีหลายแบบครับมีแบบ5ปี10ปี20ปี30ปีครับคือถ้าแบบยิ่งระยะยาวเนี่ยความเสี่ยงที่อัตราดอกเบี้ยที่มันจะปรับขึ้นปรับลงก็จะมีสูงครับทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องนั้นแต่ถ้าถือในระยะสั้นแบบ3เดือนเนี้ยความเสี่ยงถือว่าไม่มีมันถึงเรียกว่า risk free ครับคือไม่มีความเสี่ยงครับแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งครับคือ BIL ครับ BIL นี่เป็นของ SPDR นะครับซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล 1-3 เดือนครับ T-bill ก็คือย่อมาจาก Treasury Bills ครับเห็นไหมครับราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเลื่อยเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าอันนี้ก็จ่ายปันผลทุกเดือนเหมือนกันครับมาดูจ่ายปันผลกันครับรอบจ่ายปันผลก็คือรายเดือนเนี่ยจ่ายปันผลคล้ายๆกันเลยครับเนี่ยวันที่ 6 ทุกๆต้นเดือนยกเว้นตอนเดือนธันวาเท่านั้นครับแล้วก็ลงทุนนะครับ United States Treasury Bills ครับนี่ลงทุนใน Treasury Bills คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยตรงที่แบบต้องใช้เงินเยอะมากก็สามารถซื้อผ่าน ETF 2 ตัวนี้ได้ครับ S กับแล้วก็ BIL ครับซึ่ง BIL ได้ผลตอบแทนอันนี้เหมือนจะได้มากกว่าแต่ที่ผมบอกไปว่าถ้าใน Trading Views เนี่ยมันจะเขียนว่าระบุไว้อันนี้ใช้ไม่ได้ครับต้องไปดูใน investing.com แทนครับเพราะว่าเขาจะเปรียบเทียบผลตอบแทนย้อนหลัง1ปีนะครับ อันนี้ผลตอบแทนย้อนหลัง อยู่ที่ 4.26% หรือ dividend yield อ่ะอยู่ที่ 4.26% ถ้าคุณซื้อวันนี้ คุณจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 4.26% นะครับซึ่งก็มากกว่าการที่คุณฝากเงินไว้กับในไทยหรือพันธบัตรรัฐบาลในไทยครับแล้วก็มาดูที่ discount premium ต่อ NAV ครับอันนี้มี premium ครับเพราะว่าเป็นตัวเลขที่เป็นบวกครับเวลาซื้อคุณก็จ่าย premium อยู่ที่ 0.1% ครับแล้วก็อัตราส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 0.14% ซึ่งมากกว่า SGOV ครับ SGOV อยู่ที่ 0.9% แล้วก็ SGOV เนี่ยยังได้ผลตอบแทนมากกว่าเลยครับ อยู่ที่ 4.3% ครับ ดังนั้น ให้ซื้อถ้าถือในระยะสั้นให้ซื้อ SGOV ได้ผลตอบแทนดีกว่า BIL นะครับ และ BIL ใครเป็นคนจำหน่าย BIL ก็เป็น BIL ETF State Street เป็นคนจำหน่ายครับ ซึ่งก็เป็น hedge fund ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกันครับ สรุปแล้ว SGOV ได้ผลตอบแทนมากกว่า BIL แล้วก็ค่าธรรมเนียมนั้นถูกกว่า BIL ดังนั้นให้ซื้อ SGOV ครับ ถ้าคุณมีเหลือมีเงินสดไม่อยากเสี่ยงครับ ก็ไปซื้อ ETF SGOV ครับ เรียกได้ว่า risk free ครับ คือแบบไม่มีความเสี่ยงเลย แล้วก็ยังได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 4.33% ครับ หรือ 4% กว่าครับซึ่งมากกว่าอัตราดอกเบี้ยฝากในไทย แล้วก็พันธบัตรรัฐบาลในประเทศไทยครับ แต่อย่าลืมอย่างหนึ่งครับ มันก็มีความเสี่ยงครับ ความเสี่ยงคืออะไร คืออัตราแลกเปลี่ยนครับ ถ้าคุณอยู่ในไทยครับ แล้วใช้เงินบาทในไทย แล้วคุณเอาเงินไปซื้อ S กับ ETF เนี่ย แล้วเอาถอนเงินทุกๆเดือนเนี่ย เพราะว่าเขาจ่ายเงินปันผลทุกเดือน คุณมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนครับ เพราะอัตราแลกเปลี่ยนมันจะมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะขาดทุนก็ได้ โดยเฉพาะในช่วงแบบปีที่แล้วเป็นต้นครับ ที่แบบเงินบาทนั้นอ่อนค่าไปอยู่ที่ 37 บาทต่อ 1 US ดอลลาร์ แต่ภายในเดือน 2 เดือนครับ เงินบาทนั้นแข็งค่ามากขึ้นแบบจนกลายเป็นอยู่ที่ 33 บาท 34 บาทต่อเงิน US ดอลลาร์ คือแข็งค่ามากกว่า 10% แต่คุณได้ผลตอบแทนที่ 4%กว่า คือคุณขาดทุนแล้วประมาณ 5-6%ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการที่คุณถือเงินระยะสั้นอาจจะเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนคุณสามารถขาดทุนได้ครับ แต่สำหรับคนที่ลงทุนครับในระยะยาวหรือแบบปรับพอร์ตการลงทุนครับ ผมจะมีคำถามคำถามหนึ่งครับว่า ถ้าคุณเปรียบเทียบระหว่างสหรัฐอเมริกา และก็ประเทศไทยประเทศไหนมีอำนาจมากกว่ากันครับ แน่นอนครับสหรัฐอเมริกา แล้วคุณคิดว่าประเทศไหนเสี่ยงที่จะล้มมากกว่ากันครับ แน่นอนครับประเทศไทย ถ้าพูดถึงเรื่องความเสี่ยงแล้วอ่ะคุณถือเงินดอลลาร์ยังไงอ่ะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการที่คุณถือเงินบาทนะครับ แล้วเงิน US ดอลลาร์เป็นสกุลเงินโลกด้วยซ้ำซึ่งเงินบาทอ่ะมันไม่ใช่ ถ้าเปรียบเทียบสกุลเงินแล้วความเสี่ยงอันไหนเนี่ยมันมากกว่ากันครับ แน่นอนครับเงินบาทครับ ดังนั้นการที่คุณเอาเงินบาทอะไปแลกเป็นเงิน US ดอลลาร์แล้วซื้อพันธบัตรรัฐบาลผ่าน ETF เนี่ยมันเสี่ยงน้อยกว่า คุณได้ 4% กว่า ดีกว่าเอาเงินไปฝากกับธนาคารในประเทศไทยครับ ให้เลือกเอาแล้วกันครับ คุณคิดว่าการที่คุณถือเงิน US ดอลลาร์และเงินบาทอ่ะอันไหนมันมั่นคงกว่ากันครับ แน่นอนครับเงิน US ดอลลาร์ครับ ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ไม่ฝากเงินไว้กับธนาคารในไทยครับ ได้ผลตอบแทนมากกว่า แล้วก็ความเสี่ยงน้อยกว่า ไม่ใช่ความเสี่ยงน้อยกว่า เรียกว่าความเสี่ยงนี้แทบไม่มีเลยครับ ดังนั้นใครที่มีเงินเหลือครับ ไม่ฝากเงินไว้กับธนาคารครับ ไม่เก็บออมครับ เอาเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนครับ อย่างน้อยลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับ คุณได้ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนมากกว่า 4%ต่อปีครับ แล้วก็ risk free ครับ ไม่มีความเสี่ยงครับยังก็ฝากกดไลค์และก็กดติดตาม PK Finance ครับ จะมาอัปเดตความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนให้ฟังอีกครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์ครับ โดยเฉพาะคนที่อยากจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา แบบไม่รู้ซื้อทางไหน PK หวังว่าคลิปนี้คงจะได้คำตอบแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ กับการเงินการลงทุน PK Finance ครับ